สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่กลุ่มเซลล์นะครับในวันนี้ซึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านก็มาด้วยความชื่นบานและผมเชื่อว่ามันเป็นการดีอย่างยิ่งที่เราได้มาพบกันเจอกันคุยกันแล้วก็หนุนใจอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะครับเราเนี่ยกำลังอยู่ในโลกและสังคมที่เต็มไปด้วยความไม่ซื่อพี่น้องว่าจริงไหมโอ้โหทุกวันนี้ไว้ใจอะไรต่ออะไรยากมากๆเลยว่าตั้งแต่เนี่ยการค้าขายโกงตาชั่งก็มีโกงทางออนไลน์เรียกว่าไม่เว้นแต่ละวันได้ยินข่าวเสมอใช่ไหมครับลิงก์ปลอมโทรศัพท์ปลอม แล้วก็นอกจากนั้นระดับสูงไปหน่อยโกงเลือกตั้งแล้วทุกวันนี้ฮิตมากๆคือโกงเงิน <laughs> ยืมแล้วไม่คืนบางคนก็หลอกให้คนไปลงทุนแล้วก็เชิดหนีไปและที่น่าเจ็บปวดไปกว่านั้นคือ ที่มันแย่มากๆคือคนใกล้ตัวเราเนี่ยที่ไม่ซื่อกับเราและหนักมากๆคือคนที่มีพระคุณต่อเรานั่นเองเช่นพ่อบางทีเล่นไม่ซื่อกับลูกของตัวเองล่วงละเมิดลูกตัวเองทำให้เกิดตราบาปในใจของลูกไปนานแสนนาน พี่น้องครับพอเราเจอเรื่องที่มันไม่ซื่อแบบนี้ บ่อยครั้งเข้าทำให้หลายๆครั้งเนี่ย มันยากที่เราเองจะมีความไว้วางใจคนอื่น มันส่งผลต่อความไว้วางใจของเราเราเกิดความระแวงเราไม่รู้ว่าจะไว้ใจได้จริงๆไหม บางทีเราก็เลยกลายเป็นคนที่กังวลเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะไว้ใจอะไรใครได้บ้าง แต่พี่น้องครับ เราต้องไว้ใจใครได้บ้างล่ะครับ และมีบุคคลหนึ่งเนี่ยที่เราสามารถไว้ใจได้เพราะอะไรเพราะบุคคลนี้ซื่อสัตย์เสมอ ขอย้ำ ซื่อสัตย์เสมอ เราก็ยังอยู่ในซีรีส์ซื่อ ในโลกที่ไม่ซื่อ แต่มีบุคคลหนึ่งที่ซื่อเสมอนั่นคือพระเจ้า ดังนั้นผมอยากให้เราเนี่ยได้ร้องเรียกออกพระนามของพระเจ้าด้วยกันได้ไหมครับพูดออกมาจากใจของเราว่าพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อหนึ่งสองสามพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ หากที่ผ่านมาเนี่ยหลายคน อาจทำให้เราเองเนี่ยผิดหวัง ทำให้เรารู้สึกไม่กล้าจะไว้วางใจคนอื่นอีกต่อไป วันนี้ผมขอย้ำอย่าเหมาไปซะ กับทุกคนและทุกเรื่องวันนี้ผมอยากจะให้พี่น้อง นะหันมา ปรับใจของเราจงไว้วางใจในพระเจ้าต่อให้คุณผิดหวังกับคนมานับไม่ถ้วนแล้วก็ตามแต่วันนี้ ผมอยากให้พี่น้องหันมาลองไว้วางใจพระเจ้าเพราะอะไร เพราะชื่อของพระองค์พระองค์คือพระเจ้าที่สัตย์ซื่อพระคัมภีร์กล่าวว่าอย่างนี้ ฉะนั้น จงรู้เถิดว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงซื่อสัตย์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงซื่อสัตย์แล้วยังไงต่อทรงรักษาพันธสัญญาแห่งความรักของพระองค์ต่อผู้ที่รักพระองค์และปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์ถึงพันชั่วอายุคน พี่น้องครับพระคัมภีร์ข้อนี้พูดไว้ดีมากทำให้ผมเองสบายใจมากๆคืออะไรพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์และทรงรักษาพันธสัญญาแปลว่าอะไรพระเจ้ารักษาคำพูด ในโลกที่เราเองเนี่ยบางครั้งมันยากมากนะเราไม่รู้ใครพูดจริงพูดเท็จนะแล้วก็พูดหลอกหรือพูด ความพูดแบบตรงไปตรงมา มันยากมากที่เราจะจะหยั่งได้แต่วันนี้ให้เราสบายใจอย่างหนึ่งคือพระเจ้าที่เราเชื่อเป็นพระเจ้าที่รักษาคำพูดหมายความว่าเมื่อพระองค์ตรัสอะไร มันจะเป็นแบบนั้นพระองค์จะทำแบบนั้นพระองค์จะรักษา คำพูดของพระองค์เสมอดังนั้นไม่ว่าพระองค์ตรัสอะไรมาก็ตามเราสามารถไว้ใจคำพูดของพระเจ้าได้และพระองค์จะสำแดงความซื่อสัตย์ นะรักษาพันธสัญญากับใคร กับคนที่รักพระองค์และปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์ไม่เพียงเฉพาะในรุ่นของเราแต่จะส่งพรไปถึงพันชั่วอายุคนเอเมนไหมครับพี่น้องและอีกข้อหนึ่งบอกว่าอย่างนี้ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระวจนะของพระองค์คงอยู่ตลอดไปสังเกตไหมฮะ หมายความว่าถ้อยคำของพระเจ้ามันจะอยู่ตลอดไปนะไม่มีการบิดพลิ้วนะไม่หายไปไหนจะเป็นแบบนั้นและสังเกตบอกว่ามั่นคงนิรันดร์ในสวรรค์เราตายไปแล้วถ้อยคำของพระเจ้าก็ยังเป็นจริงอยู่เลยนะครับพี่น้องถึงสวรรค์เลย เพราะอะไรเพราะพระคัมภีร์บอกว่าอย่างนี้ความซื่อสัตย์ของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วอายุ ดังนั้นพระเจ้าเคยซื่อสัตย์มาอย่างไรกับบุคคลในอดีต พระเจ้าจะซื่อสัตย์กับพวกเราในปัจจุบันและจะซื่อสัตย์กับลูกหลานเหลนหลนของเราในอนาคตด้วยเหมือนกัน พี่น้องครับนะพระคัมภีร์ใหม่เนี่ย ก็มีหลายตอนนะที่ได้เตือนใจเราเมื่อกี้เราอ่านจากพระคัมภีร์เดิมไปทีนี้เรามาดูในพระคัมภีร์ใหม่บ้างที่กล่าวถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่กล่าวว่าพระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นทรงสัตย์ซื่อพระเจ้าที่เรียกเราให้เรามาเชื่อพระองค์ให้เรารับใช้พระองค์ให้เราติดตามพระองค์ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าองค์เนี้ยที่เรียกเราทรงสัตย์ซื่อไม่ว่าพระองค์สัญญาอะไรไว้ไม่ว่าพระองค์เคยพูดอะไรไว้พระองค์จะทำตามนั้นทุกประการและอ่านต่อและพระองค์จะทรงกระทำตามที่ตรัสไว้โอ้โหสบายใจน่าดูเลยพี่น้องครับถ้าเกิดพระเจ้าเนี่ยไม่รักษาคำพูดของพระองค์เราอ่านพระคัมภีร์ไปเนี่ยอย่าไปอ่านเยอะเลย นะอ่านไปก็เหมือนกับว่าหงุดหงิดเปล่าๆเพราะไม่รู้ข้อไหนพระเจ้าจะทำข้อไหนพระเจ้าจะไม่ทำ อ่านไปก็วางไปเถอะนะเราไม่แน่นอนอ่ะมันมันไม่เกิดความสบายใจอ่ะเพราะไม่รู้ว่าที่พูดไว้เนี่ยต้องเยอะแยะเนี่ยจะทำหรือเปล่าแต่จากพระคัมภีร์ข้อนี้บอกชัดเจนสบายใจเลยพระเจ้าที่เรียกเรามาทรงซื่อสัตย์และพระองค์จะทำไมครับทรงกระทำตามที่ ตรัสไว้ ในสองทิโมธีบทที่สองข้อสิบสามนี่ก็ให้ความมั่นใจกับเรานะยิ่งไปกว่าเดิมอีกพระคัมภีร์บอกว่าไงบอกว่าถ้าเรา ไม่สัตย์ซื่อพี่น้องจริงไหมพวกเราบางทีเราก็ไม่ค่อยซื่อสัตย์นะบางทีเราพูดแล้วเราก็ไม่ทำแต่ไม่ใช่พระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราไม่สัตย์ซื่อพระองค์ก็ยังคงทำไมสัตย์ซื่อ พระองค์ยังคงสัตย์ซื่อต่อให้เราจะจะไม่จะจะบอกเลิกรักพระองค์แล้วเลิกติดตามพระองค์แล้วไม่ไม่ต้องการจะเชื่อพระองค์ต่อไปแล้ว พี่น้องที่รัก พระเจ้ายังคงสัตย์ซื่อ มันไม่ได้เปลี่ยนพระองค์เลย มันไม่ได้ทำให้พระองค์เกลียดเราไม่รักเราไม่สนใจเราไม่ห่วงใยเราเลิกห่วงเลิกรักเราไปเลยไม่ใช่เราไม่ซื่อสัตย์พระคัมภีร์บอกว่าแต่ถึงกระไรพระเจ้ายังคงจะซื่อสัตย์ต่อเราดังนั้นเราจะมีความหวังไงเพราะบางครั้งพวกเราเนี่ยอ่อนแอ บางครั้งพวกเราเองก็ดื้อบางครั้งพวกเราก็ไม่เชื่อฟังบางครั้งพวกเราก็จะเอาตามใจตัวเองและบางครั้งเราก็ห่างไกลจากพระเจ้าไป บางครั้งเราก็ไม่กล้ากลับมาหาพระเจ้าด้วยซ้ำไปแต่วันนี้ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้น ผมขอย้ำนะครับพี่น้องพระเจ้าที่เราเชื่อพระองค์ทรงทำไมฮะ สัตย์ซื่อ พระองค์ยังคงรักเรารอคอยเราถ้าวันที่คุณห่างไปวันนี้กลับมาครับพี่น้อง พระองค์ยังอ้าแขนรับเราอยู่เอเมนไหมครับพี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าเพราะพระองค์ปฏิเสธพระองค์เองไม่ได้พูดง่ายๆพระองค์ปฏิเสธตัวตนของพระองค์ไม่ได้ เพราะตัวตนของพระองค์เป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์เสมอ ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณผิดหวังกับใครมาทั้งโลกนะครับพี่น้องแต่วันนี้คุณจะไม่ผิดหวังกับพระเจ้าเพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์หมายความว่ายังไง หมายความว่าเป็นการยึดมั่นเป็นความสม่ำเสมอในการเป็นจริงต่อพระนามพระลักษณะและพระวจนะของพระองค์พระเจ้าจะยึดมั่น นะและพระเจ้า จะมีความสม่ำเสมอที่จะเป็นจริงตามที่ชื่อของพระองค์เป็นยังไง พระลักษณะของพระองค์เป็นยังไงถ้อยคำพระองค์ตรัสกล่าวไว้ว่ายังไงพระองค์จะเป็นจริงตามนั้นเสมอไปดังนั้นการพูดว่าพระเจ้า ซื่อสัตย์ ในมุมหนึ่งก็มันเป็นเรื่องหนึ่ง แต่หากมีคนถามว่าทำไมคุณถึงเชื่อว่าพระเจ้าทรงซื่อสัตย์และจะซื่อสัตย์เสมอไป แล้วคุณจะตอบเขาว่าไง พี่น้องครับที่เราเองมั่นใจว่าพระเจ้าซื่อสัตย์และจะสัตย์ซื่อตลอดไปเพราะมันมีอยู่ห้าพระลักษณะ ที่จำเป็นที่ปรากฏในในชีวิตของพระเจ้า ห้าลักษณะที่จำเป็นต่อความซื่อสัตย์มีอะไรบ้างหนึ่งถ้าจะถ้าพระเจ้าจะซื่อสัตย์จริงๆอย่างที่เราพูดและเรามั่นใจได้นะพระเจ้าจะต้องรู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่าง พระองค์สัพพัญญูเป็น omniscient God พระองค์ต้องรู้ทุกอย่างหมายความว่าถ้าพระองค์จะซื่อสัตย์ต่อผมได้จริงๆ พระองค์ต้องรู้ทุกสิ่งเกี่ยวกับผม รู้ทุกความต้องการทุกความปรารถนาทุกปัญหาทุกความอ่อนแอทุกความเข้มแข็งทุกความเปราะบาง เพราะหากไม่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับผม ก็ไม่สามารถจะซื่อสัตย์ในการตอบสนองต่อความต้องการทั้งหมด ของชีวิตได้ จะตอบสนองในกันในเมื่อไม่รู้ว่าผมเป็นเป็นอะไรมีปัญหาอะไรต้องการอะไร นะพระเจ้าต้องรู้ทุกอย่างและพระองค์เป็นแบบนั้น สองพระองค์ต้องทำได้ทุกสิ่ง นะในภาษาศาสนศาสตร์เขาบอกว่าทรงฤทธานุภาพ ทั้งสิ้น God is omnipotent หมายความว่านะพระองค์เนี่ย จะสัตย์ซื่อในทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราได้ พระองค์ก็ต้องมีอำนาจมีความสามารถที่ไม่จำกัดนะ ต้องไม่มีคำว่ายากเกินไปโอ้ทำไม่ได้สำหรับพระเจ้า เพราะว่ามันเกิดปัญหากับผมมันเกิดความทุกข์บางอย่างมันเกิดเรื่องที่มันหนักเกินกว่าผมจะแก้ได้ แล้วพระองค์บอกพระองค์จะซื่อสัตย์ต่อผมแต่ปรากฏว่าพระองค์บอกเราก็ทำไม่ได้เหมือนกันแล้วพระองค์จะซื่อสัตย์กับผมได้ยังไง พี่น้องครับดังนั้นทุกสิ่งจึงเป็นได้สำหรับพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องพระเจ้ารอบรู้ทุกอย่างพระเจ้าต้องทำได้ทุกสิ่งและสามพระเจ้าต้องอยู่ด้วยเสมอ นะหมายความว่าพระองค์ต้องสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งในภาษาศาสนศาสตร์บอก God is omnipresent พี่น้องครับ พระเจ้าทรงอยู่ใกล้เราอยู่กับเราเสมอ และ เราอยู่แค่เราจะอยู่ใกล้มือพระองค์ตลอดเวลาแค่เอื้อมตลอดเวลาจะไม่มีสถานการณ์ใดในชีวิตของเราที่พระเจ้าไม่อยู่ที่นั่นพี่น้องครับคุณอาจจะคิดว่าพ่อก็ไม่อยู่แม่ก็ไม่อยู่เพื่อนก็ไม่อยู่สามีก็ไม่อยู่ภรรยาก็ไม่อยู่ใครก็ไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่กับเราเลย พี่น้องครับใช่ในสายตาเราอาจจะมองไม่เห็นใครแต่ในความเป็นจริงพระเจ้า ทรงอยู่กับเราเสมอดังนั้นพระเจ้าต้องรู้พระเจ้าต้องทำได้พระเจ้าต้องต้องอยู่ด้วยและสี่ถ้าพระเจ้าจะซื่อสัตย์ต่อเราได้พระเจ้าต้อง จริงแท้แน่นอน พูดง่ายๆคือพระเจ้าต้องสัตย์จริงในภาษาพระคัมภีร์ศาสนศาสตร์บอกว่า God is truthful ดังนั้นพระองค์พูดจริงเสมอ เป็นจริงเสมอในพระองค์ไม่มีคำว่ามุสาพระเจ้าไม่เคยโกหกทุกอย่างที่พระเจ้าพูดนะคือความจริงเราเราสามารถนะยึดถือแล้วก็นำมานะปลูกไว้ในใจฝังอยู่ในใจเราได้เสมอมันจะเป็นจริงตามนั้นพระคัมภีร์บอกว่าคือความเชื่อและความรู้ที่ตั้งอยู่บนความหวังในชีวิตนิรันดร์ ซึ่งพระเจ้าผู้ไม่ทรงมุสา ได้ทรงสัญญาไว้ตั้งแต่ก่อนจุดเริ่มต้นของเวลา ในติตัสบทที่หนึ่งข้อสองพี่นะครับ พระเจ้าตรัสยังไงจะเป็นเช่นนั้นเสมอตรัสว่าจะช่วยก็ช่วยจริงตรัสว่าจะอยู่ด้วยก็จะอยู่ด้วยจริงตรัสว่าจะประทานชีวิตนิรันดร์ให้เมื่อเราเชื่อและวางใจในพระบุตรของพระองค์พระองค์ก็จะทำอย่างนั้นจริงๆเอเมนไหมครับพี่น้องเพราะพระเจ้าทรงสัตย์จริง ในพระคัมภีร์ในสองทิโมธีบทที่สองข้อสิบสามกล่าวว่า ถ้าเราไม่สัตย์ซื่อ พระองค์ก็ยังคงสัตย์ซื่อเพราะพระองค์ปฏิเสธพระองค์เองไม่ได้พูดง่ายๆอย่างที่บอกแล้วพระเจ้าเป็นจริงเสมอ ตามที่พระองค์เป็นพระองค์จะเป็นต่างจากที่พระองค์เป็นไม่ได้ดังนั้นพระเจ้าทรงรู้พระเจ้าทรงทำได้พระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้าจริงแท้แน่นอนและที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าพระองค์จะเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อต่อเราพระองค์ต้อง ต้องนิ่งครับ นิ่งในที่นี้ไม่ใช่หมายความนิ่งเฉยไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่ต้องนิ่งในที่นี้หมายความว่าไม่เปลี่ยนแปลง หรือไม่ไม่โลเลไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สามวันดีสี่วันไข้ไม่ใช่พระคัมภีร์บอกว่าอย่างนี้ เราคือพระยาเวห์ผู้ไม่ผันแปร ไม่ผันแปรไม่เปลี่ยน ฉะนั้นเจ้าทั้งหลายผู้เป็นพงศ์พันธุ์ของยาโคบจึงไม่ถูกทำลายไป พี่น้องครับเพราะพระเจ้ารักเรา และเมื่อพระองค์บอกรักเราพระองค์ก็จะรักเราตลอดไปพระองค์จะไม่มีวันผันแปร พระองค์เป็นเหมือนเดิมเสมอในพระองค์ไม่มีเงาแห่งความแปรปรวนใดๆแต่ก่อนเป็นยังไงก็จะเป็นเช่นนั้นตลอดไปไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไม่ใช่วันนี้บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเชื่อในพระเยซูแล้วจะรอดพ้นจากความผิดบาปจะรอดพ้นจากบึงไฟนรกและได้อยู่ในสวรรค์กับพระองค์แน่นอนพอผ่านผ่านไปสักปั๊บหนึ่งนะพี่น้องหรือสักสักปีสองปีปรากฏพระเจ้าบอกเปลี่ยนใจไม่เอาละ นะตอนนี้ต่อให้เชื่อพระเยซูก็ไม่รอดละนะพระเจ้าไม่มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้พระองค์รับปากอะไรไว้ตรัสอะไรไว้พระองค์จะเป็นอย่างนั้นหรือพระองค์เคยมีธรรมชาติยังไงพระองค์ก็จะเป็นแบบนั้นดังนั้นหากไม่มีทั้งห้าลักษณะเนี้ย เราก็ไม่สามารถจะมีพระเจ้าผู้สัตย์ซื่อได้ดังนั้นพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อได้นะพระองค์จะต้องเป็นพระเจ้าทำไมครับผมมั่นใจว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะพระเจ้าทรงรู้ทุกอย่างพระเจ้าทำได้ทุกอย่างพระเจ้าอยู่ด้วยตลอดเวลาพระเจ้าทรงสัตย์จริงเสมอและพระเจ้าไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ผมจึงไว้ใจพระเจ้าองค์นี้ได้ ดังนั้นเมื่อเรามาอธิษฐานคำถามคือเราเชื่อหรือเปล่าว่า พระองค์ฟัง และจะตอบเรา คุณไว้ใจได้ไหม เมื่อคุณมีเรื่องมีราวบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตหรือมีความต้องการบางอย่างอยากจะทูลต่อพระเจ้าคำถามคือ คุณเชื่อได้อย่างสุดใจไหมว่า พระเจ้าฟัง และไม่ใช่แค่ฟังเฉยๆพระองค์จะตอบด้วย ทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องกับความซื่อสัตย์ของพระเจ้า และพระคัมภีร์กล่าวว่ายังไง นี่คือความมั่นใจ พี่น้องเป็นความมั่นใจผมมั่นใจและพี่น้องก็ควรจะมั่นใจด้วยเหมือนกันนี่คือความมั่นใจที่เรามีเมื่อเราเข้าเฝ้าพระเจ้าดังนั้นคนเข้าเฝ้าพระเจ้าต้องมีความมั่นใจแบบนี้มั่นใจว่ายังไงคือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็ทรง ฟังเรา วันนี้พี่น้องสิ่งที่คุณกำลังจะขอพระเจ้าในวันนี้ คุณแน่ใจไหมว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วถ้าเกิดคุณสอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า ให้มั่นใจเลยว่าพระเจ้าทรงฟังและถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงฟังเราเมื่อเราทูลขอสิ่งใดๆเราก็รู้ว่าทำไม จะได้รับสิ่งที่เราทูลขอจากพระเจ้าหรือจากพระองค์ดังนั้นวันนี้ พี่น้องครับพระเจ้าสัตย์ซื่อมันทำให้เราเองมีความมั่นใจเวลาเข้าเฝ้าพระองค์ดังนั้นเมื่อพระองค์พูดว่าถ้าท่านยอมรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในใจของท่านว่าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากความตายท่านจะได้รับความรอดพระเจ้าตรัสแบบนี้แล้วคุณทำตามนี้ที่พระเจ้าบอกคุณก็จะรอดจากความผิดบาปเพราะพระเจ้าบอกว่าถ้าท่านเชื่อด้วยใจ จึงทรงให้ท่านเป็นผู้ชอบธรรมและเพราะท่านยอมรับด้วยปากจึงทรงให้ท่านรอดเห็นไหมครับสิ่งที่พระเจ้าตรัสจะเป็นจริงทุกอย่างถ้าคุณเชื่อพระเยซูรับด้วยปากเชื่อด้วยใจ พระเจ้าบอกว่าคุณจะรอด แล้วคุณทำแบบนั้น คุณก็จะรอดจริงๆ พระเจ้าสัญญาไว้กับอับราฮัม ในวันที่เขาแก่ชรา ภรรยาก็เป็นหมัน สัญญาว่าไง บอกว่าเขาจะเป็นบิดาของชนหลายชาติ พี่น้องไปพูดกับคนแก่และภรรยาเป็นหมัน ว่าจะมีลูกเนี่ย และไม่ใช่มีลูกคนเดียว จะมีจะพงพันธุ์หรือหรือหรือลูกหลานเหลนของเขาเนี่ย จะมีจำนวนมากมายด้วย แล้วบอกว่าไง อับราฮัม เราจะทำให้เจ้าเป็นบิดาของชนชาติที่เหมือน กับทรายในทะเลและและเหมือนดาวในท้องฟ้า ทั้งโลกจะได้รับพรผ่านเชื้อสายของเจ้า กับคนแก่และภรรยาเป็นหมัน คำถามคือพระเจ้าสัญญาแบบนั้น แล้วพระเจ้าทำไหม อืม คุณจะเป็นยังไงก็เรื่องของคุณ สภาพคุณอาจจะดูมันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ที่มันใหญ่ไปกว่าสภาพของเราสถานการณ์จริงของเราคือ พระเจ้าตรัสไว้ว่ายังไง ถ้อยคำของพระเจ้าอยู่เหนือกว่าเสมอ แล้วพระเจ้าทำได้ไหม พระเจ้าทำได้ เขามีลูก แล้วก็มีประเทศอิสราเอลเกิดขึ้น พระเจ้าสัตย์ซื่อรักษาพระสัญญาเสมอ พี่น้องครับ พระเจ้าสัญญาอะไร พระองค์จะทำเช่นนั้น เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์ ดังนั้นถ้าเรา รับเชื่อพระเยซู เราจะไม่พินาศ แต่จะมีชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าสัญญาแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้น ดังนั้นคุณจะไม่พินาศ แต่คุณจะมีชีวิตนิรันดร์ เพราะพระเจ้าสัญญาแบบนั้น แต่ถ้าพระเจ้าเตือนอะไรไว้ พระองค์ก็จะทำตามนั้นด้วยเหมือนกันนะ คือ ถ้าเราไม่เชื่อ พระเจ้าบอกเจ้าจะพินาศ จะถูกโยนในบึงไฟนรก และนี่จะเป็นจะเป็นความจริงเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราเชื่อเรารอด แต่ถ้าเราไม่เชื่อ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คำตรัสของพระเจ้าเปลี่ยนไป ทุกอย่างจะเป็นตามที่พระเจ้าตรัสเสมอ คือเราจะพินาศเหมือนเช่นที่ทรงตรัสกับอาดัมกับอาวาไง บอกว่า ถ้าในวันใดก็ตามที่เจ้ากินผลไม้จากต้นนี้ คือต้นแห่งการรู้ดีรู้ชั่วที่พระเจ้าสั่งห้ามไว้ พระเจ้าบอกว่าไง เจ้าจะตายแน่ แล้วปรากฏว่าเขาไม่เชื่อ เขาก็ไปกินผลที่พระเจ้า ผลจากต้นที่พระเจ้าสั่งห้ามไว้ อะไรเกิดขึ้น เป็นจริงตามที่พระเจ้าตรัส เขาตาย เขาตายฝ่ายวิญญาณ แล้วต่อมาต่อมาก็ตายฝ่ายกายด้วยเหมือนกัน แต่ขณะที่พระเจ้าพูดแบบนี้ไว้ พระเจ้าก็ยังมีทางออกเสมอให้กับพวกพวกพวกเรา พระเจ้าสัญญาว่าวงวานของหญิงจะเหยียบงูของมาร เนี่ยหรือเหยียบงูหรือมารเนี่ยแหลก ในขณะที่มารจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำ ซึ่งเล็งถึงใคร เล็งถึงพระเยซู และคำถาม พระเจ้าส่งพระเยซู มาทำตามพระสัญญาไหม พี่น้องครับ เมื่อสองพันปีที่ผ่านมา พระเยซูมา มาในโลกและถูกตรึงบนกางเขน เพื่อ รับความผิดบาปของเราทุกคนตามที่พระสัญญาไว้ พระองค์จะเหยียบหัวงูให้แหลกละเอียด พระเจ้าสัตย์ซื่อไหม พระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนกางเขน จริงๆไหม ช่วยให้เราพ้นจากเวรกรรมได้จริงๆไหมไถ่ความผิดบาปเราจริงไหม ทั้งหมดเป็นจริงหมดเพราะอะไร เพราะพระเจ้าซื่อสัตย์ดังนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณเจออะไรในชีวิต จงยึดพระสัญญาของพระเจ้าไว้ เพราะพระเจ้าของเราทรงสัตย์ซื่อและจะทรงรักษาพระสัญญาเสมอเพราะขอหนุนใจในเชิงปฏิบัติ จงพักสงบอยู่ในในความสัตย์ซื่อของพระเจ้าเพราะอะไรเพราะหนึ่งพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงเพราะความรักใหญ่หลวงขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจึงไม่ถูกผลาญทำลายไป ทั้งที่ชีวิตของเรานี่มันน่าจะมันน่าจะมันน่าจะแย่นะเพราะเราบางคนก็ชีวิตก็ดื้อเหลือเกินแต่แต่พระเจ้าก็ยังสงวนไว้เพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่เคยยั้งหยุด มีมาใหม่ทุกเช้าความสัตย์ซื่อของพระองค์ยิ่งใหญ่นักดังนั้นเราพักสงบใน ความซื่อสัตย์ของพระเจ้าได้เพราะพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงและอย่างที่สองเราพักสงบในความซื่อสัตย์ของพระเจ้าได้เพราะพระเจ้าจะเสริมกำลังเราเสมอพี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้น ผมไม่รู้พระเจ้าเรียกคุณทำอะไร บางคนพระเจ้าเรียกคุณไปเป็นครู บางคนพระเจ้าเรียกคุณไปเป็นทนายบางคนพระเจ้าเรียกคุณไปเป็นหมอบางคนพระเจ้าเรียกคุณไปเป็นแม่บ้าน ทำธุรกิจเป็น business owner บางคนเป็นนักเรียนนักศึกษาบางคนพระเจ้าเรียกคุณมาเป็นหัวหน้าเซลล์ ดูแลคนอื่นรับใช้พระองค์ พระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นทรงสัตย์ซื่อ ไม่ว่าพระเจ้าเรียกคุณทำอะไรก็แล้วแต่อย่าลืม คนที่เรียกคุณซื่อสัตย์และพระองค์จะทรงกระทำตามที่ตรัสไว้หมายความว่าพระองค์ใช้กำลังคุณ ให้คุณทำตามที่พระเจ้าเรียกได้ ดังนั้นพระเจ้าสัญญาอะไรไว้พระองค์จะทำตามนั้นเสมอหากคุณกำลัง ถูกการทดลองอยู่ตอนนี้ คุณกำลังใช้ชีวิตแล้วเจอกับเรื่องหนักๆในชีวิตพระเจ้าตรัสว่าไงพระเจ้าบอกว่างี้ ไม่มีการทดลองใดๆมาถึงท่านนอกจากการทดลองที่เกิดกับมนุษย์ทั่วไปและพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้ท่านถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้พระเจ้าจะไม่ปล่อยคุณ ให้คุณไม่ไหวแต่เมื่อท่านถูกทดลองพระองค์จะทรงให้ท่านมีมีอะไรมีทางออกเพื่อท่านจะยืนหยัดได้ภายใต้การทดลอง และสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อเจ็ดสิบห้าบอกว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์รู้ว่าบทบัญญัติของพระองค์นั้นชอบธรรมและรู้ว่าที่พระองค์ทรงทำให้ข้าพระองค์เป็นทุกข์นั้นก็เพราะพระองค์ทรงซื่อสัตย์ไอ้หยา ทำให้ทุกข์ และพระองค์ซื่อสัตย์ยังไง บางครั้งในความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันคือการที่พระเจ้าทรงสำแดงความซื่อสัตย์ต่อถ้อยคำของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงรักเรามากรักเรามากจึงไม่ต้องการให้เราเองเนี่ยทำบาป เตลิดแล้วก็ชีวิตเหมือนกับตกต่ำอับเฉาในบาปมากขึ้นไปกว่ามากกว่าที่เป็นอยู่ แล้วแล้วที่ผ่านมาชีวิตเราอาจจะไม่เชื่อฟังพระองค์แล้วพระองค์ทำยังไง พระองค์ส่งความทุกข์ ผมใช้ภาษาตามพระคัมภีร์เลยนะ ส่งความทุกข์ ตามสมควรเพื่อดึงความสนใจของเรา กลับมาที่พระองค์ เปลี่ยนทัศนคติของเรา ให้เราเริ่มต้นใช้ชีวิต ในมุมมองที่ต่างจากเดิม หันมาเชื่อฟังพระองค์ดังนั้นผู้เขียนสดุดีจึงกล่าวว่าข้าพเจ้าขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงรักข้าพเจ้าและทรงสัตย์ซื่อในการทำให้ข้าพเจ้าเป็นทุกข์ บางครั้งเราคิดว่าความทุกข์และความยากลำบากเป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมด และมันไม่ได้มาจากพระเจ้า พี่น้องครับบางที สิ่งที่เราอาจจะไม่ชอบอาจจะมาจากพระเจ้าและพระเจ้ากำลังตีสอนคุณอยู่และ เป็นการกระทำที่ซื่อสัตย์ของพระองค์ในการทำให้เรากลับใจใหม่ และกลับมาพึ่งพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งและพระคัมภีร์บอกว่าและเรารู้ว่าในทุกๆสิ่งพระเจ้าทรงทำให้เกิดผลดีแก่บรรดาผู้ที่รักพระองค์คือผู้ที่ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ และพระเจ้าบอกว่าเพราะไม่ว่าพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้มากมายเท่าใด สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นจริง ในพระคริสต์ดังนั้นโดยทางพระองค์เราจึงขานรับว่า อาเมนเพื่อเทิดทูนพระสิริของพระเจ้า ณวันนี้ผมขอ สรุปตรงนี้ว่า ให้คุณเองมาถึงจุดหนึ่งที่เราเองจะ ไว้ใจ ในความซื่อสัตย์ของพระเจ้า พระเจ้ารู้ทุกสิ่งรู้ว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่ มีเรื่องหนักใจอะไรไหม มีความทุกข์มีจุดอ่อนใดในชีวิต และพระเจ้าทำได้ทุกอย่างอยู่กับเราทุกที่ทุกแห่ง สัตย์จริงเสมอไม่มุสาและพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงและพระองค์จะสัตย์ซื่อ ดังนั้นเราจงวางใจในพระองค์พระองค์จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงและพระองค์จะเสริมกำลังเราในยามที่เราเองเอ่อกำลังทำสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำดังนั้นพระเจ้าสัญญาอะไรไว้พระองค์จะทำเช่นนั้นเสมอและเมื่อเตือนอะไรก็อย่าลืมว่าพระองค์ก็จะทำตามที่พระองค์เตือนเราไว้เช่นเดียวกันและถ้าเกิดพี่น้อง มี เอ่อเรื่องใดที่ คุณกำลังเผชิญอยู่และบางครั้งคุณมี question mark คุณมีคำถามพระเจ้าพระองค์ยังรักอยู่หรือเปล่า พระองค์ไปไหนอ่ะพระองค์เงียบจังพระองค์ รู้หรือเปล่าว่ากำลังเจออะไรผมกำลังบอกคุณว่าพระเจ้ารู้สิเพราะพระองค์ทรงสัพพัญญู พระองค์อยู่ไหนอยู่สิเพราะพระองค์ทรงทำไมอยู่ทุกหนทุกแห่งพระองค์พระองค์ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอทำได้สิเพราะพระองค์ทรงฤทธานุภาพทั้งสิ้น พี่น้องครับพระองค์พูดจริงหรือเปล่าที่พระองค์ตรัสสัญญาไว้จริงสิเพราะพระองค์ทรงสัตย์จริง หรือพระเจ้าเปลี่ยนไปหรือเปล่าไม่พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์สัตย์ซื่อตลอดเวลาและวันนี้ พระองค์ยังอยู่ที่นี่ กับเราณเวลานี้ที่เรากำลังประชุมกันอยู่ และพระองค์พร้อมจะให้กำลังใจกับเราเสริมกำลังเราพลิกสถานการณ์ในเวลาของพระองค์ ให้เราพึ่งพระเจ้าด้วยกันดีไหมครับพี่น้อง นั้นนำเรื่องต่างๆที่คุณมีอยู่ในใจมาทูลต่อพระเจ้าด้วยกันให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าวันนี้เราขออธิษฐาน ขอพระเจ้าโปรดเสริมกำลังทุกคนที่ กำลังใช้ชีวิตอยู่บางครั้งเราเจอเรื่องที่ไม่ซื่อมาเยอะมากจนเรารู้สึกเข็ดขยาดไม่กล้าจะไว้วางใจใครอีกต่อไป มันยากมากที่เราจะไว้วางใจใครสักคน แต่วันนี้พระองค์เจ้าข้าเราขอกลับใจใหม่เราขอไว้วางใจในพระเจ้า และเราเชื่อว่าพระองค์ทรงสัตย์ซื่อวันนี้เราเจอเรื่องหนักๆขอพระเจ้าทรงพลิกสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือขอให้กำลังเราด้วยขอเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้เราเองเดินต่อไปได้เพราะเราเองจะไม่ล้มลง เมื่อเราจะไม่หมดแรง แล้วขอพระเจ้าได้รับพระเกียรติผ่านชีวิตของเราเราจะขอพึ่งพาพระองค์ตลอดไปและไว้วางใจในพระองค์ไม่ทิ้งพระองค์จะขอติดตามพระองค์อย่างสุดใจตลอดไปด้วยในพระนามพระเยซู อาเมน และถ้าพี่น้องท่านใด ยังไม่เคยเปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต ผมอยากให้คุณได้เปิดใจนะครับพระองค์ซื่อสัตย์พระองค์ตรัสว่าเมื่อคุณเชื่อด้วยปากรับด้วยปากเชื่อด้วยใจคุณจะรอดและเมื่อองค์ตรัสแบบนั้นจะเป็นแบบนั้นจริงๆพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ดังนั้นหลังจากที่เราแบ่งปันเสร็จถ้าคุณต้องการต้อนรับพระเยซูเข้ามาในใจ ให้คุณบอกกับคนข้างๆบอกฉันอยากจะต้อนรับพระเยซูเข้ามาในใจ แล้วเขาอธิษฐานเผื่อคุณ หลังจากนี้ให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ใช้เวลาคุยกันนะครับพี่น้องลองใช้เวลาสนทนาสักครู่หนึ่งและอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะในเรื่องราวที่เรากำลังเผชิญอยู่และผมเชื่อว่าพระเจ้าจะสำแดงความสัตย์ซื่อกับเราพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ